ก่อนหน้านี้ฮะผมรีวิวเกี่ยวกับกล้องและเลนส์ไปเยอะแล้วฮะแต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดในกล้องฮะนั่นก็คือ sensor นั่นเองฮะว่าที่มาที่ไปของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรฮะกว่าที่จะมาเป็น sensor ที่เราใช้อยู่ในรุ่นปัจจุบันพวกนี้ฮะเขามีที่ไปที่มาประวัติความเป็นมาและทุกวันนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างฮะเราไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะมาพูดถึง sensor ทุกวันนี้ที่เราใช้อยู่ในกล้องถ่ายภาพฮะย้อนหลังกลับไป 10 ปีครับผมเราจะรู้จัก sensor ในรูปแบบของ CCD ฮะยังไม่มี CMOS บนโลกใบนี้เลยฮะก่อนที่ CMOS เนี่ยจะถูกเริ่มใช้และมันแตกต่างกันยังไงไปดูกันเลยครับผมแรกเริ่มฮะเราจะใช้ sensor แบบ CCD ฮะในกล้องถ่ายภาพส่วนใหญ่เลยฮะในยุคแรกที่เป็นกล้องดิจิตอลนั่นเองฮะส่วน sensor CMOS เนี่ยจะอยู่ในกล้องที่ไม่ต้องการความละเอียดมากฮะเช่นกล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้ที่ถ่ายกันยาวๆแต่ความร้อนเนี่ยเขาจะต่ำฮะทำให้ถ่ายแบบว่าลากยาวๆได้นั่นเองฮะแต่ CCD เนี่ยก็จะได้คุณภาพที่ดีกว่าฮะทีนี้มาดูภาพนี้ครับผมจะเห็นว่าช่องสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นแต่ละพิกเซลฮะส่วนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นการ output ออกมาฮะ output สัญญาณออกมาครับผม จะเห็นว่า CCD เนี่ยจะ output ออกมาเป็นแถวๆฮะวิ่งจากบนลงมาล่างฮะจากพิกเซลมาพิกเซลฮะส่งต่อกันมาที่แถวล่างสุดนะก่อนที่เขาจะ output ออกมารวมกันออกมาทีเดียวแบบนี้ฮะแน่นอนนะมันช้ากว่านั่นเองฮะแต่ในยุคแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณภาพเขาสูงกว่านั่นเองฮะในขณะที่ CMOS เนี่ยจะเห็นว่าลูกศรสีน้ำเงินนะจะอยู่ที่แต่ละพิกเซลเลยฮะแล้วก็ส่งออกมาพิกเซลใครพิกเซลมันเลยฮะส่งออกมาแล้วค่อยมารวมกันข้างนอกฮะแน่นอนว่าเขาจะส่งสัญญาณได้ไวกว่านั่นเองครับผม แน่นอนนะพอ CMOS เนี่ยส่งสัญญาณออกมาแต่ละพิกเซลของตัวเองฮะเขาต้องใช้ตัวส่งสัญญาณเนี่ยอยู่บนพื้นที่ของ sensor ฮะทำให้พื้นที่รับแสงฮะหรือว่าโฟโตไดโอดฮะดังในภาพก็คือสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยของเขาฮะจะเล็กลงไปนั่นเองฮะส่วน CCD เนี่ยส่งออกมาเป็นแถวฮะพิกเซลสู่พิกเซลฮะตัวที่ใช้ส่งเนี่ยก็จะเล็กกว่าฮะทำให้พื้นที่โฟโตไดโอดเนี่ยรับแสงได้เยอะกว่านี่เองฮะทำให้ sensor CCD ในยุคแรกๆเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่าครับผม และนี่ก็คือโครงสร้างของ sensor แบบ CMOS ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ฮะ ด้านซ้ายฮะคือยุคแรกๆฮะเขาเรียกว่า Front Illuminated Structure ฮะก็คือ ข้างบนเนี่ยจะเป็นไมโครเลนส์นะในส่วนของครึ่งวงกลมสีฟ้าด้านบนนะพอลงมาชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นสีของ CFA ฮะหรือ Color Filter Array ฮะสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินครับผมก่อนที่จะมาเจอในส่วนของ Circuit นะหรือว่าแผงวงจรนะตัวแอมป์ต่างๆฮะที่จะส่งสัญญาณออกไปในแต่ละพิกเซลนั่นเองฮะในยุคแรกเนี่ยต้องบอกว่ามันมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็อยู่ด้านบนแบบนี้ครับผมก่อนที่จะ ลงมาถึงด้านล่างฮะที่เป็นส่วนของโฟโตไดโอดจริงๆที่ใช้รับแสงฮะจะเห็นว่าแสงเนี่ยผ่าน micro lens มาผ่าน Color Filter Array ลงมาจะเจอในส่วนของ circuit นะก่อนที่จะถึงโฟโตไดโอดนะทำให้เสียแสงฮะแล้วก็คุณภาพเนี่ยด้อยกว่านั่นเองฮะก่อนที่เขาจะพัฒนามาเป็น Back Illuminated Structure แบบด้านขวาฮะทีนี้ก็จะแสงเนี่ยผ่าน micro lens ฮะผ่าน CFA แล้วก็ลงมาที่โฟโตไดโอดเลยฮะทำให้คุณภาพเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆฮะเพราะว่าเลื่อนขึ้นมาฮะก็จะได้รับแสงเพิ่มมากขึ้นนะคุณภาพก็ดีขึ้นนะ noise ต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงครับผม โดยเทคโนโลยี Back Illuminated เนี่ยถูกใช้ก่อนโดย Canon นะเมื่อหลายปีที่แล้วฮะก่อนที่ Sony เนี่ยจะเริ่มมาใช้บ้างในกล้องรุ่นหลังๆครับตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็น Sensor แบบนี้กันหมดแล้วฮะในกล้องถ่ายภาพทุกวันนี้ครับผมอย่างที่อธิบายไปฮะในยุคแรกเนี่ย CCD คุณภาพดีกว่า CMOS เยอะฮะเรียกว่ามันถึงทางตันแล้วฮะก็คือดีได้ประมาณนี้ฮะก่อนที่ CMOS เนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆฮะเกิด Back Illuminated ต่างๆขึ้นมาฮะทำให้คุณภาพของ CMOS เนี่ยแซง CCD ไปฮะแล้วก็ กล้องต่างๆเนี่ยรุ่นต่างๆแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็ยกเลิกการใช้ CCD ไปฮะก่อนที่ทุกวันนี้แทบจะหากล้องที่ใช้ Sensor แบบ CCD เนี่ยไม่ได้แล้วครับผมก็จะเป็น CMOS ทั้งหมดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่พบกับทางตันนะเช่นเดียวกับยุคแรกฮะเราใช้กล้องเนี่ยเราจะเจอ CF card ฮะสมัยก่อนนะ Compact Flash ต่างๆฮะมันเร็วกว่า SD card นะก่อนที่ CF card ต่างๆฮะจะพบกับทางตันนะแล้วก็เขาก็มาพัฒนาในส่วนของ SD card ต่อฮะให้มีทั้งความเร็วความจุเยอะขึ้นนะในขณะที่ รักษาง่ายกว่าฮะบางกว่าเบากว่าแล้วก็ถูกกว่านั่นเองฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันครับผมทีนี้ฮะเรามาพูดถึงชั้น CFA กันบ้างฮะแน่นอนว่า Sensor แบบ CMOS เนี่ยจะมีชั้น CFA ฮะหรือว่า Color Filter Array เนี่ยแบบภาพด้านซ้ายฮะก็คือเขาเรียกว่าแบบ Bayer ฮะคือการเรียงตัวแบบนี้ฮะแดงเขียวเขียวน้ำเงินนะก็จะมีเขียวเนี่ย2เท่าของสีแดงและน้ำเงินนะทุกพิกเซลเนี่ยก็จะรับแสงสีเดียวฮะเลือกมาเลยฮะบางพิกเซลก็รับสีน้ำเงินบางพิกเซลก็รับสีเขียวฮะบางพิกเซลก็รับสีแดงฮะไม่มีพิกเซลไหนที่รับทั้ง3สีครับผมก็จะ รับสีใครสีมันนะ ส่วนข้อมูลที่เราเห็นในภาพดิจิตอลที่เราเห็นเป็นสีนั้นสีนี้ได้เนี่ยเขาจะรับข้อมูลจากพิกเซลรอบข้างมาคำนวณผสมกันนะเขาเรียกว่า interpolate นั่นเองฮะก็คือยิ่ง interpolate เยอะฮะก็จะทำให้คุณภาพเนี่ยต่ำลงนั่นเองฮะ แน่นอนว่า Bayer เนี่ยถูกใช้แบบแพร่หลายมากๆฮะก่อนที่ Foveon นะจะมี sensor ชนิดหนึ่งออกมาแบบรูปด้านขวานี้ครับ คือเขาออกแบบ Color Filter Array ฮะเป็น 3 ชั้นแบบนี้เลยฮะน้ำเงินทั้งชั้นเขียวทั้งชั้นแดงทั้งชั้นแบบนี้ฮะเรียกว่าคุณภาพเนี่ยดีมากๆฮะ แต่ว่าทำไม Foveon นะไม่ถูกใช้จนมาถึงทุกวันนี้ฮะเนื่องจากคุณภาพของ CFA เนี่ยเขาวางมาแบบนี้ฮะคุณภาพสีเนี่ยดีแน่นอนนะแต่มันติดปัญหาในเรื่องของแสงฮะพอมันมี CFA มากถึง 3 ชั้นเนี่ยคุณภาพของแสงก็จะลดลงไปฮะเพราะว่าแสงเนี่ยกว่าจะเดินทางผ่าน CFA ลงมาถึงโฟโตไดโอดฮะโอ้โหเรียกว่าเสียแสงไปค่อนข้างเยอะฮะคุณภาพสีดีจริงฮะแต่คุณภาพแสงเนี่ยลดลงไปเยอะฮะทำให้ไม่นิยมแล้วก็ไม่ถูกนำมาใช้ฮะอย่างภาพนี้ฮะจะแสดงให้ดูฮะด้านซ้ายเนี่ยเป็นแบบ Foveon นะคือถ้าเราใช้ Foveon เนี่ย sensor จะเห็นภาพแบบนี้เลยนะส่วนไหนเป็นสีเนื้อส่วนไหนเป็นสีน้ำตาลนะส่วนไหนเป็นสีน้ำเงินที่เป็นท้องฟ้าอะไรแบบนี้ฮะเขาจะเห็นแบบนี้เลยฮะบน sensor ฮะในขณะที่ด้านขวาเนี่ย sensor จะเห็นเป็นแบบนี้ฮะก็คือเห็นเป็น3สีก่อนนะเขียวน้ำเงินแดงฮะแบบในภาพฮะโดยเขียวเยอะกว่านั่นเองฮะ sensor เนี่ยเขาเห็นเป็นแบบนี้นะก่อนที่เขาจะ interpolate ฮะให้เป็นภาพแบบด้านซ้ายนั่นเองฮะพอ interpolate แล้วฮะอย่างที่ผมบอกฮะคุณภาพเนี่ยก็ไม่ดีเท่ากับตอนที่ sensor รับมาเต็มๆแบบด้านซ้ายแบบ Foveon แบบนี้ครับผมอย่างที่บอกฮะแบบ Bayer ฮะคือภาพด้านขวาส่วน Foveon เนี่ยจะเป็นแบบด้านซ้ายฮะแน่นอนนะพอพิกเซลใครพิกเซลมารับคนละสีแล้วต้อง interpolate ซึ่งกันและกันนะจำลองไปจำลองมาเนี่ยเป็นการดึงข้อมูลไปดึงข้อมูลมาบางสภาพแสงที่เราไปถ่ายภาพเนี่ยก็จะเกิดแบบนี้ฮะแบบในภาพด้านขวาคือสีเนี่ยมันอาจจะ interpolate ได้ไม่ดีฮะก็แล้วแต่ sensor อีกฮะว่าเขาจะ interpolate ได้ดีขนาดไหนเก่งขนาดไหนฮะยุคแรกๆเนี่ยอย่างที่บอกว่า CMOS เนี่ยยังไม่เก่งเท่า CCD ฮะคุณภาพก็ต่ำพื้นที่รับแสงก็น้อยฮะพอเขา interpolate กันแล้วเนี่ยสรุปว่ามีแบบสีส่วนที่เป็น noise แบบนี้ฮะคือ interpolate ไม่ดีฮะไม่รู้ว่า sensor เนี่ยรับอย่างไรและต้องการแสดงผลแบบไหนฮะบางส่วนของภาพก็จะเป็นสีที่เรียกว่าแบบเป็นเละๆแบบนี้มีทั้งน้ำเงินแดงม่วงอะไรผสมกันให้มั่วไปหมดนะแต่ถ้าใช้ Foveon ในยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นแบบภาพด้านซ้ายนั่นเองนะก็คือสีใครสีมันนะชัดเจนกันไปเลยแบบนี้ครับผมแต่ทุกวันนี้ต้องบอกว่า Bayer เนี่ยพัฒนาไปเยอะแล้วนะแต่ถามว่า ปัญหาลักษณะนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าฮะต้องบอกว่าก็ยังพอมีฮะแต่ไม่เยอะมากฮะเป็นบางสถานการณ์เท่านั้นครับผมพอเบเยอร์มีปัญหาแน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ฮะแบรนด์ต่างๆที่เขาเป็นผู้นำด้านการผลิต Sensor เนี่ยก็ไปคิดค้นนะว่ามันเกิดจากส่วนไหนฮะแน่นอนเขาก็รู้ว่ามันเกิดจากการจำลองแบบเบเยอร์ตรงนี้แหละฮะเขาก็เลยพยายามจะเปลี่ยนชั้นของ CFA ฮะเป็นรูปแบบอื่นดูบ้างฮะลองวางแบบด้านขวาฮะทำไมต้องวางแบบด้านซ้ายแบบเบเยอร์แบบนี้ฮะเขาก็ลองแบบวางด้านขวาฮะเป็นเขียวไว้ตรงนี้น้ำเงินไว้ตรงนั้นนะแดงไว้ตรงนี้ฮะแบบในภาพด้านขวานั่นเองฮะนั่นก็คือ Fuji X-Trans CMOS ฮะในยุคแรกๆฮะเขาจะวาง Color Filter Array ฮะในรูปแบบที่เปลี่ยนไปฮะโอ้โหปรากฏว่าคุณภาพสีเนี่ยดีขึ้นนะแล้วก็ไม่เกิดแบบ moiré ฮะหรือว่า Side Effect ที่เป็นสีสีแบบเบเยอร์นั่นเองฮะแต่ว่าในยุคแรกๆที่ Fuji ออก X-Trans CMOS มาเนี่ยโอ้โหสรุปว่ามีปัญหาเพราะว่าการถอดรหัสจากข้อมูลภาพใน Memory Card ลงไปในโปรแกรมแต่งภาพเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าโปรแกรมแต่งภาพต่างๆฮะทั้ง Adobe ฮะ Photoshop ต่างๆเนี่ยไม่สามารถถอดข้อมูลได้ฮะต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ของซอฟต์แวร์ต่างๆฮะเพื่อให้รองรับ X-Trans CMOS ฮะปัจจุบันก็ X-Trans CMOS ก็ออกมาหลายเวอร์ชันมากๆฮะแล้วก็เปลี่ยน CFA ไปเรื่อยฮะในขณะที่ Adobe ก็ออกซอฟต์แวร์มาเพื่อรองรับ X-Trans CMOS นะการถอดข้อมูลของ Fuji เนี่ยทุกวันนี้ก็สบายๆแล้วฮะถ่ายตัวไหนก็สามารถเปิดได้เลยครับผม
และนั่นก็คือทั้งหมดที่ Sensor สามารถทำได้อะโอ้โห ต้องเรียกว่าว้าวมากๆฮะสำหรับใครที่ไม่เคยรู้ว่า Sensor ที่เราใช้อยู่ในกล้องทุกวันนี้จะสามารถทำอะไรได้มากมายแบบนี้ครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าแค่รับแสงรับภาพฮะเกิดภาพที่คุณภาพดีได้เนี่ยก็เรียกว่าดีแล้วฮะทุกวันนี้มาช่วยเราโฟกัสมาช่วยเราขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยฮะและในอนาคตฮะจะมีทีเด็ดอะไรที่ออกมาเกี่ยวกับ Sensor อีกฮะต้องมาคอยดูกันครับผม